สายเกม Action RPG ถึงเวลาที่เราจะได้สัมผัสความมันในการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟน ที่ยกระดับความเร้าใจไปอีกขั้นอย่างแท้จริง กับ Wuthering Waves เปิดให้บริการแล้วบน iOS และ Android หรือหากใครใช้ macOS หรือ Windows OS ก็สามารถลงเล่นบน PC ได้เช่นกันครับ
The hour is upon us.
นี่คือเกมบนมือถือที่ผมได้สัมผัสบอกได้คำเดียวเลยว่า เออ ติดใจ เออ มันสนุกจริง เพราะปกติการเล่นเกมบนมือถือ เราจะทำได้เพียงแค่การกดตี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 กดหลบหลีกธรรมดาเฉยๆแต่สำหรับ Wuthering Waves มีระบบการ parry ที่ต้องการความแม่นยำเหมือนกับยกประสบการณ์การเล่นเกมบนคอนโซล มาสู่สมาร์ทโฟนของเราจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการหลบให้ตรงจังหวะเวลาที่ศัตรูโจมตีเรามา หรือแม้แต่จังหวะการตีกลับทำให้เกมมันสนุกกว่าเกมมือถือแนว Action RPG ที่ผ่านมาแบบสิ้นเชิง ที่เราสามารถเล่นได้บนมือถือนั่นเองครับ นอกจากระบบการโจมตีทั่วไป ยังมีระบบ skill ที่เพิ่มความเร้าใจของตัวละครไปอีกระดับ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ skill พื้นฐานในการโจมตีของเรา skill ไม้ตายของเราเท่านั้น แต่ยังมี skill Echo ที่จะเป็นการอัญเชิญมอนที่เราจับลงไหออกมาช่วยตีได้อีกเช่นกัน ถือเป็นการสร้างความแตกต่างจากเกมแนวเดียวกันได้ดีระดับหนึ่งเลยครับสำหรับระบบการเล่นเกมของเกม Wuthering Waves เกมนี้ ส่วนระบบการอัปเกรด เราต้องคอยอัปเกรดทั้งตัวละคร อัปเกรดอาวุธ อัปเกรด Echo และอัปเกรด skill การโจมตี เพื่อคอยเพิ่ม stat ตัวละครแต่ละตัวให้เก่งขึ้น และหากใครกำลังมองหาเกมที่ service เกมเมอร์ได้ชื่นใจ กับตัวละครภายในเกมที่เน้นผู้หญิงเป็นหลัก เดินไปไหนมาไหน เราก็จะเจอกับผู้หญิงน่ารักน่ารักทั้งนั้น ฟินไปทุกการเดินทางเลยทีเดียว กับกราฟิกสวยงามรายละเอียดดีเยี่ยม สดชื่นไปกับบรรยากาศอันสวยงามภายในเกมได้อย่างเต็มอิ่ม แบบอนิเมะและเนื้อหาที่มีให้เราเสพตลอดการเดินทางแบบยาวๆ ถูกใจสายเล่นเกมเสพเนื้อหาโดยเฉพาะจริงๆครับ
Why do I get this feeling?
You were the visitor our magistrate mentioned or not, you are surely important to Jinzhou, and you will be our important
Friend! We've already entrusted our lives to each other. I've never seen so many TDs packed together. And that elite one was so scary.
สุดท้ายคือเรื่องของกราฟิกภายในเกม ที่เป็นแนวอนิเมะ3มิติ กินสเปคระดับหนึ่งเลยนะ อย่างเครื่องที่ผมใช้เล่นเกมอ่ะจะเป็น iPhone 15 Plus ที่เราสามารถปรับกราฟิกได้สูงสุดอยู่ที่ระดับ High เฟรมเรท 60 fps เท่านั้น แถมเล่นเพียงไม่นานยังเจอปัญหาเรื่องของเฟรมเรทตก จึงแนะนำว่าหากต้องการเล่นแบบต่อเนื่องนะครับ หากใครที่ใช้สมาร์ทโฟนประมาณ iPhone 15 iPhone 15 Plus หรือสเปคประมาณนี้นะครับ การปรับกราฟิกระดับ Medium เฟรมเรท 60 fps จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่เราสามารถเล่นได้แบบยาวๆเลย และตัวเลือกของภาษาภายในเกมเนี่ยไม่มีซับไตเติลภาษาไทยนะครับ ถ้าจะเล่นแบบรู้เรื่องพออ่านได้เนี่ยต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ ภาษาอื่นๆผมว่าน่าจะอ่านยากไปเลยแหละ หากใครสนใจ Wuthering Waves นะครับ ฝั่ง iOS iPadOS รองรับตั้งแต่ OS 14 ขึ้นไป ส่วนผู้ใช้งาน Android OS นะครับ รองรับตั้งแต่ Android 7.0 ขึ้นไปครับ สำหรับคลิปนี้ ThisisGame ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ